House Republican just passed the only plan นะครับ in Washington that lift the debt ceiling มีการ lift the debt ceiling นะครับ stop wasteful spending and inflation นะครับ and put American back on the track นะครับก็มีการคล้ายๆต่อรองแล้วกันนะคือ debt ceiling อ่ะ คือที่ผ่านมาเรารู้ใช่ไหมว่าทางเดโมแครตเนี่ยเขาพยายามที่จะ ขอขึ้นไอ้เพดานหนี้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ริพับลิกันเนี่ยก็ไม่ยอมนะบอกว่าคุณเนี่ยใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะฮะแล้วก็ไปทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรไปทำให้หนี้มันก็บานนะแล้วก็ต้องมานั่งขยายหนี้แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ เราควรจะต้องมีเพดานหนี้คือกำจัดเขาเรียกจำกัดค่าใช้จ่ายนะของประเทศด้วยนะไม่ใช่คุณจะใช้ถลุงอย่างเดียวนะครับ แต่ปรากฏมันใช้เต็มแล้วอ่ะ2ปีก็ใช้หมดแล้วแล้วตอนนี้มันก็ขาดออกซิเจนแล้วนะครับตอนนี้ประเทศเป็นตัวประกันนะครับ Republican ก็ลำบากใจนะครับ ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาก็จริงนะเขาก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจริงๆแต่ว่าถ้าจะไม่ขึ้นให้เนี่ย ประเทศก็ลำบากอย่างที่คุณเจเน็ตเยเลนบอกนะฮะว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะคุณอย่าไปรอนาทีสุดท้ายนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเจเลนก็ขู่ตลอดนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยยุ่งนะยุ่งเลยนะฮะ จะเกิดการสภาวะสุญญากาศทันทีคือUS ไม่สามารถจ่ายเงินได้อะนะคือ fail นะกลายเป็นผิดนัดชำระหนี้นะครับไม่มีตังค์ที่จะจ่าย staff ต่างๆแม้กระทั่งในข้าราชการทั้งหมดเนี่ยจ่ายไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เพราะไม่มีตังค์ไงแล้วก็ยังผิดนัดชำระหนี้อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายรวมไปถึงบอนด์ด้วยนะบอนด์เนี่ยมาแล้วก็จ่ายไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังค์นะมันจะเป็น credibility ที่ย่ำแย่สุดๆเลยนะครับเรียกว่าเดี๋ยว Moody จะลดอีกแล้วลดไอตัวความน่าเชื่อถือลงอีกนะครับบอนด์อเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนประเทศเป็นตัวเป็นอะไรแบบ เป็นค้ำประกันนะตัวเลขนี้เป็นเดิมพันแล้วกันเป็นประเทศใช้ประเทศเป็นเดิมพันอ่ะอยู่พูดภาษาอะไรดี ใช้ประเทศเป็นเดิมพันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Republican จะค่อนข้างลำบากใจว่าเอาไงดีวะ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ได้นะครับก็มีการตัดสินใจขึ้นแล้วนะครับก็ขึ้นให้นะครับ lift the debt ceiling แต่ไม่ได้บอกนะว่า lift เท่าไหร่นะครับมันเหมือนเดโมแครตขอมาสมมติ lift ช่วยขึ้นเพดานหนี้ให้หน่อยนะเรามีงบประมาณเราต้องใช้อีกเท่านี้เท่านี้เท่านี้ช่วยขึ้นให้หน่อยเท่านี้นะครับผมก็รู้อยู่แล้วแหละมันต้องจบท่านี้ก็คือต่อรองกันนะครับคุณขอมา100เนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าต้องขึ้นให้100นะครับก็ lift นะแต่ไม่ได้พูดว่า lift ให้เท่าไหร่ lift ceiling แล้วนะ แต่ข้อ2เนี่ยมันมีตามมาคือ stop wasteful spending แต่ไอ้นโยบายบางอันเนี่ยมัน Republican เขาไม่เห็นด้วยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบาย social care ต่างๆที่ จะลงไปสู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนก็มองว่าแบบไป spoil คนไม่ทำงานนะแล้วก็ปล่อยเก็บภาษีคนทำงานหนักๆคือเดโมแครตก็ชอบเก็บภาษีเยอะๆไง แล้วก็หลายคนก็มองว่ามันแบบเก็บแล้วก็ไปจุนเจือคนแบบไม่ค่อยทำงานนะฮะแล้วก็ คนทำงานทำมาหากินเนี่ยจ่ายแบะจ่ายแหลกเลยจ่ายบานเลยนะครับมันไม่ควรจะต้องไป spend เยอะตรงนั้นนะครับรีพับลิกันเองเนี่ยก็ น่าจะมีการตัดงบบางส่วนนะของเดโมแครตไปนะก็มีการน่าจะต่อรองกันแล้วแล้วก็ตัดบางส่วนนะครับ แล้วก็ put America back on track นะครับก็คือ ดึงอเมริกากลับมาสู่ track อีกครั้งหนึ่งกลับมาสู่เส้นทางปกติอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เมื่อคืนนะคุณเควินแมคคาร์ธีเนี่ยสรุปไว้เลยนะแล้วก็ถ้าใครได้ดูไลฟ์เนี่ยก็จะ ไลฟ์มันน่าจะเนี่ยไลฟ์เมื่อคืนเนี่ยถ้าใครได้ดูนะก็จะเป็นสภาพนี้เลยผมก็นั่งดูด้วยนะ ก็หนุกดีก็เป็นการต่อรองกันแล้วก็ยื่นข้อเสนอโน่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยมีการยื่นเสนอแล้วคราวนี้ฮะคุณเควินแมคคาร์ธีก็โยนกลับไปเลยครับ now Democrat should do their job งั้น Democrat ฮะ your turn ละงั้นตาของคุณละคุณต้องจัดการไหมพวกเราขึ้นให้ละแต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคุณจะยอมไหมนะครับซึ่งก่อนนั้นเนี่ยไบเดนเนี่ยเสียงแข็งมาบอกไม่ ต้องขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นตามที่สั่งไว้ด้วยต้องไม่ใช่สั่งนะขอไว้ด้วยต้องตามนี้เลยนะฮะซึ่งเควินแมคคาร์ธีเนี่ย no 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 ไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่ามันพึงพอใจกันแค่ไหนเพราะถ้าไม่พึงพอใจ แล้วเอาไงอ่ะ แล้วเอาไงอ่ะนะฮะว่างั้นเนี่ยเดี๋ยวประเทศก็จะมีปัญหาอีกนะถ้าย้อนกลับไปสมัยโอบามาก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายมันก็ต้องยอมตัดออกไปบางส่วนนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยฝั่งฝ่ายค้านเขาก็ไม่ยอมด้วยนะฮะก็ช่วงนั้นเนี่ยมีสภาวะสุญญากาศไปพักหนึ่งเลยนะแล้วก็ Moody Investor นี่ลดระดับความน่าเชื่อถือลงแค่นั้นก็แย่แล้วนะแค่นั้นประเทศอเมริกาก็ถือว่าเสียหายสุดๆแล้วนะครับแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์นั้นอีกนะครั้งนี้ก็เหมือนกับพยายามทำเนิ่นๆแล้วกันก็อย่างที่ผมบอกนะว่าคุณ เจเน็ตเยเลนออกมาบอกไว้แล้วว่าตังในคลังเนี่ยจะใช้ได้จนถึงเดือน6นะหลังจากเดือน6ก็คือหมดตูดแล้วบ่อจี้คุณต้องรีบๆตัดสินใจได้แล้วนะฮะวันนี้ก็ชงให้หนึ่งเรื่องเดี๋ยวดูว่าอากัปกิริยาเป็นอย่างไรนะครับที่เราคุยกันว่า4เรื่องที่ต้องจับตามองในสัปดาห์นี้เราพูดครบหมดแล้วนะ จำได้ไหมอันนี้คือเรื่องที่เกี่ยวกับ debt ceiling ไงที่เราพูดได้ฟังนี่ debt ceiling นะครับมันบานเบอะขนาดนี้นะคุณดูนี่เด้นี่อเมริกาเนี่ย30 trillion ถ้าคุณจะขยายต่อไปอีกเนาะบางทีมันก็แบบ เยอะนะเป็นประเทศเดียวที่แบบ ขยายไม่อั้นจริงนะแล้วก็หลายคนก็มองนะบอกว่าคุณจะมี debt ceiling ไปทำไม นะเพราะถ้ามีแล้วคุณก็ขยายได้เรื่อยๆเพดานหนี้เนี่ยมันก็มีไว้อย่างนั้นงั้นแหละมีไว้เพื่อขยายนะมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยนะฮะอะไรประมาณนี้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะผมไปฟังหลายๆช่องหลายๆสำนักข่าวที่เขาแบบพยายาม นำเสนอนะเขาก็แบบจะมีไว้ทำไมมีแล้วก็ขยายต่อขยายต่อนะฮะแต่ผมมองว่าก็มีไว้เพื่อให้ฝ่ายค้านเขา ดึงเกมฝ่ายรัฐบาลไงนะฝ่ายค้านก็จะได้มีอะไรที่แบบ ต่อรองรัฐบาลได้บ้างนะว่าถ้าฉันไม่ให้ซีลิ่งผ่านนะคุณก็ดำเนินนโยบายได้ไม่ครบนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้น ฝ่ายรัฐบาลจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้นี่นะฮะซึ่งคุณเจเน็ตเยเลนเสนอไปเลยนะว่าเอาออกไปเลยนะไม่ต้องมานั่งขออีกรอบเอาออกไปเลย ปวดหัวดิฉันจะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับแต่ถ้าเอาออกไปเลยเนี่ยงั้นหมายว่าอีกหน่อยแล้วถ้าใครที่เป็นรัฐบาลเนี่ยก็คือถลุงเงินไม่อั้นเลยนะเพราะว่า ไม่มีเพดานหนี้แล้วหนี้มันจะก่ออีกไปเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะไม่มีก็พิมพ์เดจะไปอะไรมากมายนะครับ เงินก็อาจจะย่ำแย่ไปกว่านี้อีกนะฮะ ก็คือแย่ไปกว่านี้ทุกวันนี้ก็แย่แล้วนะครับก็แย่ขึ้นไปอีกกับการพิมพ์เงินนะ เลิกบ่นเรื่องการพิมพ์เงินละ